ครับผมนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรว่างๆ พามาดูกระบวนการวิธีการการสานสุ่มไก่ <laughs> สุ่มไก่นี่ก็ใช้ไม้แบบธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติ ตอนนี้เขาสาน ใจ้ก็ว่าขาย
ขาย
ขาย ครับ ขาย ขายเท่าไหร่
150
150 โอ้ ทำไมถูกจังเลย <laughs> ครับผม ก็เป็นอาชีพของชาวบ้านนะ อยู่ว่างๆ มีอะไรก็มาสานสุ่มไก่ขายนะช่วงนี้ สุ่มเล็กสุ่มใหญ่ อันนี้อันน้อยใหญ่ อันนี้อันน้อยอันใหญ่ อันกลาง อันหยัง มี ฮะ
เส้นกลาง
เส้นกลางกะ มีหลายรุ่นเนาะ สั่งได้เนาะ อ๋อ ฮะ
มีอันใหญ่เหลือใน น้อยเหลือใน มี
อ๋อ อันนี้สุ่มไก่ตัวนี้ 150 ราคาก็ 150 บาทนะ บ่แพง บ่แพง ใครมีไก่เรียนเชิญเนอะ เอาไปสุ่มไก่ก็ได้ เอาไปขังไก่ก็ได้เนาะ อ๋อ แล้วก็ <coughs> สุ่มหนึ่งกี่วันแล้ว
ครึ่งวัน
ครึ่งวัน โอ้ ทำไมเร็ว อ๋อ อันนี้ไม้ ใช่ไม้อย่างนี้ ไม้อะไร
ไม้ซางก็ได้ ไม้ฮกก็ได้
ขาดทุนค่ะ
อ๋อ แล้วผมก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านเขา แล้วมาดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เคยจะทำครั้งหนึ่ง เขาทำปีกกิ่งกะลา ปีกนกนะ ตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่อีกนะ พวกปีกกิ่งกะลา ปีกนก เดี๋ยวถ้าเสร็จนี่คงจะได้ถ่ายทำให้ดูนะ ตอนนี้เป็น เรียกว่าเขามีการ <coughs> เย็บปักถักร้อยนะ ประดับประดาตกแต่งปีกของปีกนางนก หรือว่าปีกกิ่งกะลานะผม แบบที่เห็นชาวไตเขารำกันในงานนะ เขากระบวนการวิธีการเขาทำนี่ผมเคยได้ทำนะฮะ แต่วันนี้มาเจออีกครั้งหนึ่ง เขาก็ยังทำอยู่นะ ก็เรียกว่าทำ <coughs> น่าจะทำจำหน่ายนะผม ก็สนใจสั่งได้นะ มาดูสุ่มไก่ก่อน <coughs> อ๋อ อันนี้ถ้าจะว่าวันเดียวก็ถึงพอแล้วกะ อันนั้นนะ
แล้วอันเดียว
อ๋อ
สบายสบาย
อ๋อ แล้วก็ อ๋อ อัน เดี๋ยวไปดูเขาเหลาไม้นะฮะ
โอ้โห น้อยจังไหนนี่ 150
ครับผม ตอนนี้ชาวบ้านที่นี่เขากำลังเหลาไม้นะ ทำสุ่มไก่ ใช่ก็ อันนี้ครับ ฮะ
ใช่อะ
เหลาไม้ ไม้อย่างนี้
ไม้บง
ไม้บงเหรอ
ไม้บง
อ๋อ นั่นสุ่มหนึ่งจะกี่เล่ม
อ้าว จังหวะ
ฮะ
จังหวะ
ทำจังหวะ สุ่มน้อยสุ่มใหญ่เนาะ อ๋อ ครับผม เขาก็เรียกว่าใช้วัสดุจากธรรมชาตินะ สุ่มไก่ ก็บอกว่าอันหนึ่งประมาณ 150 บาท เดี๋ยวดูต่อ ครับผม พามาชมวิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านเขานะครับผม กระบวนการการสานสุ่มไก่นะฮะ ไม่ค่อยจะได้เห็น ขังไก่ปู้ก็ได้ ไก่แม่ก็ได้เนาะ
ไก่แม่ได้ ไก่น้อยได้ ไก่ใหญ่ได้
ไก่น้อยแต่รอดครับ รอดนะ
ขังไก่น้อยมันเฮ็ดถี่นะ
ฮะ
ขังไก่น้อยเลยมันเฮ็ดถี่
นะ ไก่ตอกไก่เจ้าเนี่ยหมดเนาะ ครับผมนะ เรียกว่าวิถีชีวิตชาวบ้านเขานะครับผม สานสุ่มไก่ขายนะ อันละ 150 บาท ตรงนี้ก็เรียกว่ากำลังเย็บปีกกิ่งกะลา ครับผม อ๋อ ตรงนี้ดูที่เขาสานเสร็จเรียบร้อย อ๋อ จะเป็นแบบนี้นะ อ๋อ สุ่มไก่ มีไก่ด้วย ครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีชีวิตชุมชนครับ เรียกว่าชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆ นะครับผม ที่แม่สายนะฮะ ขอบคุณครับผม